อย่าร้องเพลงตอนทำกับข้าว จะได้แฟนแก่ จริงไหมนะ ตามไปดูกันเลย ละครสั้นวันนี้แหละ เออ โอ้ย อืม ท้องผูกโอ้ยตายแล้ว แม่นะแม่ ทำอะไรให้กินเนี่ยมีแต่หมู ไม่มีผักเลย เฮ้ยวันนี้ต้องทำกับข้าวกินเองซะแล้ว โอ้ยปวดท้องจัง นั่งนาน ลิสิตดวงกินแน่ เฮ้ยไปก่อนดีกว่า แม่คะ วันเนี้ยแม่ไม่ต้องทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวหนูทำเอง แม่ทำอ่ะก็มีแต่โปรตีนหมูทอดไก่ทอด วันเนี้ยกินไข่กับผักบ้างนะคะแม่ เฮ้ย รัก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 เธอที่สุดในโลกเลยฉันจะไปหาเธอ เนื้อคู่ของฉัน มีความสุขจังเลยทำกับข้าวเองลาลาลา ลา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  นี่ลูกจ๊ะ ทำกับข้าวไปร้องไปอ่ะ ระวังจะได้แฟนแก่นะลูกนะแม่เตือนไว้ก่อนล่ะ อะไรกันคะแม่แหม หนูก็ร้องเพราะว่าหนูมีความสุขกับข้าวมันจะได้อร่อยขึ้นไงคะแม่ แม่กลัวน้ำลายหนูกระเด็นลงไปในกับข้าวใช่ไหมคะแหม โบราณเขาเตือน ก็ฟังเอาไว้บ้างลูก ถ้าหนูมีแฟนแก่แล้วจะรู้สึก จริงๆนะ รีบๆกินเถอะจะได้ไปทำงาน ว่าแต่ ลูกแม่เนี่ยมีแฟนหรือยังฮะ ยังหรอกค่ะแม่และก็จะไม่มีวันมีแฟนแก่ด้วยค่ะแม่ <laughs> กินให้อร่อยนะคะแม่วันนี้หนูทำไข่มีผักแล้วก็มีซุปฟักทองด้วย หนูไปก่อนนะคะแม่จะสายแล้วแม่ไม่ต้องไปส่งหนูหรอกค่ะ หนูบอกว่าไม่ต้องไปส่งไงคะแม่ แม่เนี่ยไม่เคยฟังเลยนะคะขาแข้งก็ไม่ค่อยดี หนู ก็รีบมีหลานให้แม่อุ้มไวๆสิลูก รีบแต่งงานมีแฟนแต่งงานนะลูกนะ จะรีบไปไหนคะแม่หนูเพิ่งจะยี่สิบสองเองนะคะ เฮ้ย เอาเถอะค่ะรับรองแม่ได้อุ้มหลาน ก่อนแม่จะแก่กว่านี้แหละค่ะ ไปก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวสายแล้ว แม่บอกให้ซื้อรถได้แล้วไง ทำไมปั่นจักรยานอยู่ล่ะลูก น่องใหญ่มันแล้ว โถ่ลูกคนนี้นี่ ทั้งดื้อทั้งซน เฮ้ยเหนื่อยใจกับลูกคนนี้จริงๆ ปั่นจักรยานไม่ดีตรงไหน มีความสุขจะตาย เฮ้ย นายมาจีบเธอทุกวัน ไม่เบื่อบ้างหรือไงฮะ ฉันน่ะเบื่อจะตายอยู่แล้ว มาแล้วจ้าเพื่อนสาวขอโทษด้วยนะจ๊ะมาสาย อะไรเหรอฮะ โน่นโน่นโน่นมีหนุ่มน้อยมาตามเธออีกแล้วเสน่ห์แรงจริงๆเลยนะ เฮ้ยเจ้านักรบนี่ โรงเรียนไม่ไปหรือไงกันนะ ฮึมถ้าเป็นแม่แล้วก็จะตีให้ก้นลายเลยดูสิ เฮ้ยอายุห่างกันขนาดนี้จะมาจีบฉันยังไงเนี่ย <coughs> นี่ไม่ไปโรงเรียนหรือไงฮะไอ้น้องชาย อะไรกันองุ่น เรียกซะห่างเหินเชียว เราเป็นเพื่อนกันจะเป็นน้องชายอะไร เพื่อนอะไร แหมห่างก็ต้องหลายปีเรียกพี่ถูกต้องแล้วและอีกอย่างหนึ่งอย่าฝันลมๆแล้งๆฉันไม่มีทางชอบนายหรอกน่า เด็กกว่าแล้วไงเด็กกว่าแล้วไง ก็คนมันชอบนี่นา ฉันจะต้องจีบเธอให้ติดได้อย่าไอ้งุน งุนเน่า ฉันจะต้องจีบเธอให้ติดให้ได้ ให้ดูสิ เอ้ยจะบ้าตาย เด็กสมัยนี้นี่จริงๆเลย อายุสิบแปด ฉันยี่สิบสองเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่างน้อยฉันก็ต้อง ได้ไว้ทำงานหน่อยละน่า เห็นแบบนี้คนจีบฉันเยอะนะไหนจะเป็นคุณหมอ นักธุรกิจ เจ้าของเซเว่น เยอะแยะไปหมด ก็อย่างว่าแหละฉันสวยเลือกได้ คุณแอน สวัสดีค่ะคุณหมอ มาเช้าจังเลยนะคะ คุณหมอโทนี่ก็ตามจีบฉันอยู่ แต่ฉันไม่เอาหรอก แค่นี้ก็ไม่มีเวลาอยู่แล้ว ฮึม อ้าว คุณลุงคะ มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ย วันนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะคุณลุงดีใจไหมคะ ดีใจเซ่ดีใจมากๆเลย จริงสิ ฉันให้เธอไปเป็นพยาบาลพิเศษ พยาบาลพิเศษเหรอคะ ใช่ ฉันจะให้เธอไปเป็นพยาบาลพิเศษของฉัน ฉันว่าเธอดูแลฉันดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น เธอไปอยู่บ้านฉันก็แล้วกันนะ ฉันกับคุณลุงรู้จักกันเมื่อสามเดือนที่แล้ว คุณลุงประสบอุบัติเหตุ น่าสงสารที่สุด ลูกชายคุณลุงเสียชีวิต ค่ะ คุณลุง เดี๋ยวถ้ายังไง หนูไปทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลให้ก่อนนะคะ รอสักครู่ค่ะ เฮ้ย ไม่ทำก็ไม่ได้ซะด้วยสิ คุณลุงขอร้องมา ฉันสงสารคุณลุงจริงๆนะ ภรรยาแกตายไปหลายปีแล้ว เหลือลูกชายคนเดียว ก็ต้องมาเสียชีวิตลง ทำเรื่องออกให้คุณลุงด้วยนะจ๊ะ วันนี้คุณลุงออกแล้ว ไปเลยจ้า รอสักครู่นะจ๊ะ โอเค งั้นฉันไปรับคุณลุงก่อนนะ ฮึม คุณลุงจะเป็นยังไงบ้างนะ เสร็จแล้วค่ะคุณลุงอ๋อโหแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอคะ วันหลังอย่าทำเองนะคะ เดี๋ยวหนูจะแต่งให้ค่ะ ถ้าเกิดคุณลุงเป็นอะไรขึ้นมามันจะยุ่งนะคะเนี่ย หนูช่วยพยุงนะคะ เดี๋ยวคุณลุงจะล้ม ฉันจะให้เธอเป็นพยาบาลของฉัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง เธอจะว่ายังไงบ้าง ฮะ เอ่อ ได้ค่ะคุณลุง ถึงยังไงหนูก็เป็นพยาบาลนะคะ เออเหรอ นี่บ้านคุณลุงเหรอคะ หลังใหญ่อย่างกับวังเลยค่ะ อยู่กี่คนกันเนี่ย มาค่ะคุณลุง ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวหนูจะช่วยค่ะ บ้านหลังใหญ่ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ถ้าหนูมีบ้านแบบนี้ ไม่รู้หนูจะเดินกี่วันทั่วนะคะเนี่ย ก็อยู่ซะที่นี่ซะเลยสิ ฉันอยู่คนเดียว เหงาจะตาย ถ้าเธอมาอยู่เป็นเพื่อน มันจะดีไม่ใช่น้อยเลยนะ เนี่ยดูสิ ห้องฉันเยอะแยะ เฮ้ย หนูก็เป็นพยาบาลให้คุณลุงอยู่อย่างนี้ไงคะคุณลุง ไม่ต้องห่วงนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคุณลุง ขอบใจเธอมากนะ ที่เห็นความดีของฉัน และแต่งงานกับฉัน หนูอยู่กับคุณลุงมาสองปีแล้ว หนูรู้สึกว่าผูกพันมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ ที่ช่วยเหลือหนูทุกอย่าง หนูรักคุณลุงมากเลยค่ะ ฉันก็รักเธอ เป็นยังไงล่ะ แม่บอกแล้ว ว่าอย่าร้องเพลงตอนทำกับข้าว จะได้แฟนแก่ แก่จริงๆ แก่มากด้วย นั่นมันรุ่นปู่เลยนะ